ผมพยายามทำทุกวิธีที่มนุษย์อย่างพวกคุณทำกันแล้วนะเอเชีย แต่ถ้ามันยากนัก ต่อไปจะเป็นวิธีของผม ยันพญาครุฑ
ผมไม่ยอมให้คุณทำอะไรเอเชียหรอก
มนุษย์อย่างมึงจะทำอะไรกูได้
ไม่ต้องกลัวนะครับ
มึงทำอะไรกูอีก
แกทำตัวเองต่างหากอเนกชาติ ยันพญาครุฑมีไว้ป้องกันคนที่คิดร้าย พลังจึงสะท้อนกลับไปที่แก
หยุดคุณเอกชาติ หยุด สร้อยเส้นนี้ใช่ไหมที่ทำให้คุณเข้าใกล้ฉันไม่ได้
ใจเย็นก่อนเอเชีย ผมสัญญา ครั้งหน้าผมจะสุภาพกับคุณ
ใส่เลยเอเชีย
มึงจะบ้า มึงต้องช่วยกูห้าม เพราะถ้าเอเชียใส่ มึงก็เข้าใกล้เอเชียไม่ได้
ใส่เลย
เอเชีย
ผมไม่เป็นอะไร แต่คุณต้องปลอดภัย
มึงคิดว่าเอเชียเป็นของมึงคนเดียวเหรอ
มึงนั่นแหละเลิกยุ่งเขาสักทียังไงเขาไม่แต่งงานกับมึงหรอก
เพราะมึงเข้ามาขวางกูไง
เอาเลยเนี่ย ทำเร็วให้มากๆกูจะได้มีข้ออ้างเอามึงกลับมาได้นะ